ครับอยู่กับผมช่องสุริยันสายดันครับ ครับมือนี้มาเบิง รถดำเนาะครับนี่มาเทดิน
ดำดำแล้วมันมันล้อมันหลงลง
ดำ หางวิเศษครับนี่
ล้อมันลง
มาถมให้ เสียน้อยครับเสียน้อย ที่พญายเสียน้อยเพิ่น <laughs> มันเป็นอันน้องปลาเก่าบ่น้อยนี่
เออ ดุกเรียกปลาดุก
น้องปลาเก่า
บ่ยั่งดอกไม่จ้า
ก็ทำนั่นละเขาเลี้ยงก็ได้
แมวมากินเบิด
<laughs> เออ เนี่ยมาหาลักกินเบิดปลาเพิ่น รถลงหลุมเนาะครับนี่มันก็ สตาร์ทบ่ติดครับมันเป็นจังไดบุนี่
ได้บ่ค่อยดี
ไดมันก่อ ไดมันบ่ก่อประมาณนั้น
เอ๊ะเพิ่นเจ้า
ว้ายเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ถ้าไผมาเบิ่งบาดนี่กล้อง
เอาเอารถไถครับ
โอ้รถไถมันดึง กำลังจะมาบ่รถไถ
โอ้หาเขาอยู่
รถหางวิเศษนะครับ หางวิเศษก็เป็นทุนรับเหมา แถวบ้านเฮาแหละครับนี่ รับเหมาวัตถุยาง อีซูซุ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
เออนี่ไหน
ครับมาอีกแล้วครับ คันหนึ่งแล้วครับนี่
รถไฟ ติดบ่ยากเด้นะยันเขาแต่อัดน้ำมันในสายมันบ่ไหลกลับคืน
ขอแต่น้ำมันดีที
อยู่หมองกองนั่น เพราะว่าแต่ละเที่ยวบาดใดมันบ่ติดผมไปแยกเบิ่งเทื่อมันสิขึ้น โดนเติบแหม
จังมาเต็ม
ถ้ามาเต็มตึงเดียวเลยถ้าเขาหัวได้ ไปใส่ระยะอยู่
เบิ่งวันที่ลากขึ้นเนาะครับบานนี้ รถ มากว้างเพิ่น แรงบ่ ไปไปแน่นอนบ่เหลีย โอ้ยบ่เบาบ่เบา <laughs> เบาเบาหนึ่ง <laughs> ยังนิดนึงครับนี่ เทลง เรียบร้อย
ก่อนรถขั้นนี้กับตัวอยู่หั่น
<laughs>
คุณก็แก้ห่างเพิ่นมา
เออเพิ่นสิมาเพิ่นมาตรวจแล้วในห้างเพิ่น
มันลงมันไหลลงเลยเรื่องหัน
แม่นมันลงหลุมนี่นี่มันไหลลงหลุมปุ๊บ
นี่พอแล้วล่ะ
นี่พอแล้วที่มันสูงแล้ว
มันก็ไม่พุ่นละไป
อย่าว่าดับอีกเด้อ บ่ว่ามันดับ
ทีนี้คือติดหลายแผล
ไปเลยไปเลย
ไป เสียเวลาเขาจอด
เดี๋ยวเวลามันบ่มีปัญหาหรอกครับนั่น
ท่านเนี่ยมันถอยเอียงมานี่เนาะ
ครับนี่ถอยเอียงมาปั๊บหล่น
เอียง
เอียงมาพี่บ่
เอียงตรงนี้ลงลงที่นี่แล้วว่าให้นอดแดนครับนะ
โอ้
ตรงไว้
ครับครับครับ เดี๋ยวก็ถอยมา อีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาครับ
ที่หารถนี่เนาะ ไม่ต้องเดินหน้าไปอีกน้อย
แม่นเดินหน้า เขาก็เดินอยู่แล้วนั่น
หันมาเป็นครูก็จะลงบ่เนาะนี่มันหารถนี่
ขีดเอาแล้วเนาะขีดขีดแต่ละขีดละขีดเอา มาเทศหนึ่งกับขีดขีดอันหนึ่ง
มันที่แล้ว ที่หารถนี่
มันก็ควรกันแต่รถ <laughs> เดี๋ยวเขา มันมันบ่ทันได้จังหวะเขาอยู่ อืมได้แล้วบาดจังหวะ เอานิ้วลงหน่อย
ทำได้เจ้าโอทีแล้ว
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
เดินหน้าไปนี่จังไงบ่
นี่เพิ่นว่าลงนี่ว่าซั่น นี่เพิ่นว่าลงนี่เดินหน้าจังหน่อยถอยมานี่
ที่เจ้านี่ละเอาล่อที่เจ้าละ
พอป่ะ ยกเลย เลย
เอาไปแล่นข้องนี่มันได้ที่มัน
แกนนี่ดอกไม่มีปัญหาดอก อันอันมันลมมันย้อนมันหลุมซิเด้นั่น <laughs> มันมีหลุมซิ รถนี่มันดีป่ะ ใส่ตอม่อนนี่ป่ะ
อยากให้มันถอยซื้อมานี่บานมาลงนี่
โอ้มันนี่ดิมันมาต่ำนี่
แต่ว่ามาหาลูกล้อต่ำดิ
เนี่ยมันต่ำแน่นอนล่ะทุกไปกันนะ มันเนื่องมากนี่ไหม
โอ้ยแงน
ไว้เนียนกว่าฟ้า
มันบ่ไป นี่จะไฟต่ำดอน
<laughs> อืมบ้าวฝ่ายมัน กำลังติดเอาดินลงถมหลุมครับ อืมในการบาด เออได้การ <laughs> ได้การไง มาอีกแล้วครับ คันมันติดมันหันละ แย่มันดับอีกก็พ่อพ้องเอ้ย มันแรงดีตัวละคันบ่ได้เลี้ยงแฮงเม็ด
โอ้มาทำนี้ได้บ่ถึง ทำนี้ได้บ่
ได้เบิ้ลละ
เอาดีก่อนนี่จังเอาขึ้นไปเรื่องบ้าน
เดี๋ยวก็ต่อยเข้ามา
แม่นบ่เอานี่ก่อนจังขึ้นไปหั่น
แม่น
เพราะว่าคันเอาขึ้นนั่นมันสิได้
เอกเอกเอกว้าย
ที่การกล้วย
ที่ต้นกล้วย
เออ
ใหญ่มันดับเด้อใหญ่มันดับเด้อ <laughs> โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ เลยนี่มันนั่งงานหลงทำ
เลยแล้วเดินหน้าอีกหน่อย
เดินหน่อยจังหน่อย มันมันไหลลงเดินหน่อยจังหน่อยเออ
มันกายเดินหน้าอีกหน่อย เอกวะ
เอาเอาเลย
เอานำ
เอาใครเดินหน้าไปน้ำ ลงเครื่องนึงยังเดินหน้าไปน้ำ
เบิดโลด
หมดเลย
<laughs> เกตมาได้แล้ว
ไปเลย อ่าในการเลยกัน
โอ้ดินงามดินงามแท้
เออ
ดินงามแจ๋วเลย
อืม หมดเดียวเลยวัน
พอก็เกตเลยเอาเอาอันมันแก้วมาปลูกต่อเลย
ไปว่าเรื่อง อ้วนไม่อยู่หรอก อ้วนไม่อยู่หรอก
แม่นคู่กันกับกล้องกันละ
เออเร็วจังหรอ
เลี้ยวอยู่กล้องมามันก็มาคือกัน
แต่ว่าขั้นหนึ่งบ่เห็นมาบ่
คันหนึ่งเสียเลย
ต้อง ไปก้อนอยู่หรอ
เออไปแล้วว่างั้น บ่ขับรถก่อนขั้น ผมงอกเนี่ยผู้เฒ่าเนี่ย
ไปเทหม่องอื่นคือ
แต่มันคนมันไหน
เห็นไปเทหม่องอื่น
มันบ้านเฮาอยู่บ่
บ่นั่นล่ะพ่อเฒ่าบักเตย
บ่บ่เตยบ่
น้องพ่อเฒ่าเฮ้ออ้ายพ่อเฒ่าบางท่านล่ะ
โอ้มาขับรถนำ
แม่นมาขับรวม มาขับรถนำบ่มาขับรถนำเนาะประมาณ
คันนี้ล่ะ คันนั้นที่ล่ะ
พอบ่ พอพอพอ โอ้ แน่นจริงๆ <laughs>
ใช่ครับเลยนี่เนาะ
ใต้โดยตรงใต้
ใช่โดยตรงเลย
ใต้เฮ็ดเฮียนได้เลย <laughs> สมปูนได้เลย งามครับ แบบสวยงาม
รถดึงลงหันวางเจ้าคนหลานวาง
รอดนี่มันทีโพดเนาะ
มันที่โพดอย่างงับไปอีกยังไง
ทีโพด แต่ว่าแถวนี้ต้องตู้กันเลย
เออ
แถวนี้ตู้ออกตู้ออกเลย
นี่ท่านมาที่แรกพวกเขามา
นี่วะ มาเลยมาเลยคอยเข้ามาเลย มาเลย
เดินหน้าไหม
โอ้เบรกอยู่ดีขั้นนี่
เออนี่
จึกจึกเลย
นี่แหละมันอยู่จุด
เบรกจึกจึกเลย
มันบ่ลงขั้นเขาบอกกล้องหลายจุดลงเนี่ย
มันมันมันโยกดิน
เดินหน้าไหม
มันเป็นจึงยึกมันมันที่มาแลนรวยมาหล่น
มันเลย
รวยมาเลย ที่บอกเขามองมันลง
ที่
โอ้
เดินหน้าไม่ได้บ่ เดินหน้าไม่ได้บ่ เดินหน้าไม่ได้ถอยอย่างเดียวมันบ่ลง เดินหน้าไปยังเป็นบ่
แอบมาพี่
เออตรงมาตรงมาว่าตรงมา ตรงมาเลยบ้านนี่ ตรงมาตรงมา โอ้ย โอ้ยดำเลย ดำเลยดำเลย ที่กลัวป่วย
เออมือนมันมันป่วย
ดำเลยดำเลย
เอาไปไกลอีก
เลยโอ้ยถอยไป
มันมือนตกกล้วย <laughs> โอ้โอ้
ดำเลยดำเลย ดำเลย
บ่ถือหรอกบ่ถือ สวยงามมากครับดินสวยงามมาก
ถ้าผมต้องมาลงนี่ล่ะ ถ้ามาลงนี่
เออ
พี่ก็ช่วย
<laughs> แม่นแล้ว
เดินหน้าถอยหลังไหม พี่ก็ช่วย
แม่นแล้วไฟ
ถอยหลังไหม
เอารถมาดึง
พี่ พี่หมอกล้วยมาจับ เดี๋ยวที่ใช่โอ้ พี่ก็กล้วย
เลย เลยโยกโยกโยก โยกตึงตึง
พี่ก็กล้วย เอารถมาดึงอีกก็
<laughs>
นี่ดีเลยเหรอ
พี่ก็กล้วยดีปะเนี่ย ปล่อยขาดโยกโยกโยกไปเลย
พี่ก็กล้วย
พี่ก็กล้วย
เอารถไถมาดึงก็ ถอยพี่ก็กล้วย
สายหัวเลย มันเปียก
ดึงบ่เขาเออ
ไปรถมาดันดากไป เกียร์สิแตกก็จังหน่อยนี่ เอารถมาดันดากพี่ดีกว่าเอารถไถมาดันดาก
บ่ดันก็มาดึงที่เก่าไปละ มาดึงที่เก่าบ่มันเอากล้วย
สลิงมันจะฟ้าเก็บสลิง
มันถึงเอากล้วยเอามาดึงที่เก่านี่
มันฟรีก็กล้วย
เอาเอาเอาเสียมมากด
บอบอมันมีมันมีอยู่แล้ว
เอากล้วยมันลื่น
เอากล้วยมันเบิดบ่เป็นเด้
ไปเอารถมาดึงที่เก่าละ
ลงลงตารางกับฟรีไปอีกคือเก่า
มันเป็นน้ำ
หน้ามันเต็มไปเนาะ
อืม
รถนี่ตอนรถไถมันจังวันบ่เมีย
บ่ มันเป็นจังซี่เนาะ
มันเป็นจังซี่แล้วนี่ หัวรุดไปขอรอไปบ่ไหวเด้ อ่าถึงกันดีครับ
มันได้ผลมันแดง
ไป เลย นั่นบ่ได้ดึงแห้งได้ยังนี่ บ่ได้ดึงแห้งเม็ด
แล้วลงชื่อชื่อพุ่นละครับ
พี่เงากล้วยครับนะพี่เงากล้วย
นี่เอาช่วย
เงากล้วยอยู่ดีครับ เออพอดีถมกล้วยพอดี
น้อยๆนี่
เบิดเหรอ
ลงนี้แล้วตัวหัว นี่นี่เอาเรื่องไป
จอดซื้อเงาไหมเงา
นี่เรื่องเอาผ้า
เงาผ้าเลยเทพเงาผ้า
ท่าน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ